เมย์ทนเรียนไปประมาณเดือน2เดือนนะคะเมย์ก็เริ่มไม่ไหวแล้วอะช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือมัธยมปลายใช่ปะแต่เมย์ไม่เคยมีช่วงเวลานั้นเลยอะสวัสดีค่ะเมจินะคะ วันนี้นะคะเมย์ก็จะมาทำคลิปเล่าประสบการณ์ จากคลิปก่อนนะคะ ที่เมย์ได้เล่าประสบการณ์ไปคือคลิปการสอบเข้ามหาลัยของเมย์นะคะ แล้วก็คลิปนั้นเมย์ก็ได้พูดไปว่าเมย์ไม่ได้เรียนม.4 ม.5 ม.6 นะคะแล้วเมย์ก็สอบเทียบวุฒิเพื่อที่จะเข้ามหาลัยเลย มันมีที่มาที่ไปค่ะ มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆเมย์ก็ลาออกจากโรงเรียนแล้วก็ไปสอบเข้าเลยอะไรเงี้ยมันมีสาเหตุ ซึ่งวันนี้นะคะ topic ที่เราจะมาพูดถึงก็คือเมย์จะมาเล่าประสบการณ์การโดนบูลลี่ในช่วงมัธยมที่ทำให้เมย์ต้องออกจากโรงเรียนนะคะ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ sensitive มากๆเลยสำหรับเมย์นะ แล้วก็เมย์ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนเลย เพื่อที่จะเป็นแบบกำลังใจให้หลาย ๆ คนที่อาจจะเคยโดนแบบเมย์นะ แล้วก็อยากจะมาบอกคนที่ชอบไปบูลลี่คนอื่นด้วยนะว่ามันไม่ดียังไงเนาะ เพราะว่าคนที่บูลลี่นะคะ เขาไม่ได้นึกถึงจิตใจของคนอื่นอยู่แล้วอะก็อยากจะให้ฟังจากฝ่ายของเมย์บ้างเนาะ เรื่องของเมย์อาจจะช่วยให้ใครหลาย ๆ คนอะผ่านช่วงเวลาร้ายๆไปได้นะคะ ไม่มากก็น้อยนะ คือเมย์กล้าพูดเลยนะว่าเมย์เป็นคนที่โดนบูลลี่มาตลอดทั้งชีวิตเลย ตั้งแต่ที่เมย์เป็นเด็กเล็ก ๆ นะคะ จนเมย์โตทุกวันเนี้ยเมย์ก็ยังโดนบูลลี่อยู่นะคะ จนมันทำให้เมย์กลายเป็นเด็กเก็บตัวนะคะ ไม่กล้าเข้าสังคม ไม่กล้าทำความรู้จักคนใหม่ ๆนะคะ ซึ่งการที่เมย์จะกล้าพูดกับคนที่เมย์ไม่เคยเจอมาก่อน หรือว่าไม่ใช่เพื่อนเมย์มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากมากๆ แล้วก็ท้าทายมากสำหรับเมย์นะคะ เวลาที่เมย์จะพูดอะหรือว่าจะชวนคุยอะไรเงี้ยมันจะทำให้เมย์แบบเหงื่อออกที่มือเว้ยแล้วก็แบบตัวหนาวๆสั่นๆอะมันต้องใช้แรงกล้ามากๆเลยสำหรับเมย์ในการชวนใครคุยสักคนน่ะแล้วมันทำให้เมย์กลายเป็นคนที่ไว้ใจคนยากมากๆเลยนะ ตอนเด็กนะคะ เมย์ก็เป็นเด็กอ้วนมากๆมากๆคนนึงนะคะ เมย์เป็นเด็กเนิร์ดเลยอะตอนนั้นอะเมย์ก็ใส่แว่นใช่ป่ะแล้วช่วงนั้นอะเมย์อินกับแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ เมย์ก็เลยไปตัดแว่นทรงแฮร์รี่เว้ยแต่กลมๆมากแล้วมันไม่เข้ากับหน้าเมย์เลย มันทำให้หน้าเมย์กลายเป็นบวม กลายเป็นบานเข้าไปใหญ่ แล้วเพื่อนๆทุกคนอะก็เลยล้อเมย์เว้ยนั่นคือจุดเริ่มต้นของการโดนบูลลี่ที่เมย์จำได้เลย เพื่อนๆทั้งห้องอะชอบแกล้งเมย์เหมือนเรากลายเป็นแบบอ้วนกลม แล้วก็แบบเป็นเด็กเนิร์ดอะไรเงี้ยมันทำให้แบบหลาย ๆ คนอะอยากแกล้งหมั่นไส้อะไรเงี้ยทั้งเพื่อนผู้ชายแล้วก็เพื่อนผู้หญิงอะแกล้งเมย์เว้ยตอนนั้นเมย์อยู่โรงเรียนแบบสหนะคะ แต่เป็นเอกชน คือเขาก็แกล้งเมย์แต่ว่าเมย์เข้าใจแหละว่าตอนนั้นอะมันยังเด็กใช่ป่ะมันอยู่แค่ป.6 เอง ก็ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเขาอาจจะสนุกอะไรเงี้ยการแกล้งนะคะเมย์ก็โดนเพื่อนอะเอาของไปซ่อนบ้างเหมือนมันเป็นเรื่องปกติไปแล้วอะการที่เราโดนแกล้งอะแล้วทุกคนอะจะไม่มีใครเรียกชื่อว่าเมจิหรือว่าเมย์เลยนะ ทุกคนจะเรียกเมย์ว่าไออ้วน ซึ่งไม่ใช่ไออ้วนแบบน่ารักนะ แต่ว่าเพื่อนๆเขาเรียกเมย์ว่าอีอ้วน <laughs> ทุกคนอาจจะนึกภาพไม่ออกนะคะ ตอนนั้นเมย์น้ำหนัก 65 สูงประมาณ 150 ตัวเมย์จะแบบบวมๆออกด้านข้างนะคะ อ้วนขาก็เบียดเบียดพุงก็แบบย้อยแบบห้อยลงมาเลยหน้าก็แบบกลมๆใส่แว่นแบบแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ มันดูไม่ได้เลยทุกคน เพื่อนในกลุ่มอ่ะเขาก็บูลลี่เราเหมือนกันนะแม้กระทั่งเพื่อนสนิทอ่ะชอบว่าเราว่าเป็นไอ้อ้วนอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบใช้งานเราอ่ะให้เราแบบไปซื้อของให้อะไรเงี้ยเหมือนหัวหน้าแก๊งอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นคือเราก็ยอมเขาเว้ยเพราะเรากลัวไม่มีเพื่อนคบใช่ไหมเมื่อก่อนอ่ะเป็นคนที่แบบเชื่อใจคนง่ายมากแล้วก็ยอมคน มากๆเลย จนทำให้ทุกวันนี้เมย์กลายเป็นคนที่ไม่อยากจะเชื่อใจใครอีกเลยอะก็เคยมีความคิดนะว่าเนี่ยถ้าเมย์เกิดมาสวยเกิดมาหุ่นดี slender นะคะอาจจะไม่มีใครบูลลี่เมย์แบบนี้ก็ได้ มันไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนควรเจอเข้าใจปะไม่ว่าจะเกิดมาหน้าตาแย่หรือดีอะแล้วเมย์ก็เคยมีความคิดที่ว่าแบบอยากจะไปแบบทำหน้าให้สวยเลยเว้ย ไม่เอาเราได้ไหมหน้าเนี้ยมันแย่มากเลยอะแล้วเมย์ก็ไปบอกแม่ใช่ปะแม่หนูอยากไปทำหน้าให้มันสวยอะ <laughs> ตอนนั้นแม่ก็อาจจะคิดว่าเมย์พูดเล่นใช่ปะแต่หนูคิดจริงนะคะแม่พอขึ้นช่วงม.2 ม.3 นะคะเราก็เริ่มรู้สึกอยากหุ่นดีแบบคนอื่นเขาบ้างเราก็เลยลดน้ำหนักค่ะวิธีการลดน้ำหนักของเมย์นะคะเป็นวิธีที่ basic มากนะคะมีหลายๆคนชอบถามเมย์ใช่ปะก็คือเมย์จะลดปริมาณอาหารแล้วกินแคลอรี่ให้มันน้อยลงใช่ปะพยายามขยับร่างกายออกกำลังกายให้ได้มากที่สุดนะคะถึงแม้เมย์จะเป็นคนที่เกลียดการออกกำลังกายนะคะจนพอเปิดเทอมม.3 ใช่ปะทุกคนช็อกค่ะเมย์กลายเป็นคนใหม่เลยค่ะช่วงนั้นนะเมย์น้ำหนักแค่ประมาณ 48-49 เองอะเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เมย์แตะเลข 4 และเมย์ก็ไม่เคยกลับไปแตะอีกเลยค่ะโอ้ยเศร้ากว่าเดิมอีกอ๋อแล้วช่วงนั้นนะคะเมย์ก็เริ่มไปจัดฟันแล้วนะคะมันก็เลยทำให้ฟันเมย์ที่ดูเหยินๆนะอาจจะดูไม่ค่อยเหยินมากนะคะแล้วก็เลยมีคนเริ่มมาชอบเมย์เว้ยมีคนมาจีบเมย์บ้างนะช่วงนั้นแต่ว่ามันก็ยังมีแบบบางคนอะชอบมาแกล้งเมย์อยู่เว้ยซึ่งเมย์ไม่รู้ว่าเขาแกล้งเมย์เพราะเขาชอบเมย์หรือเปล่าแต่มีคนนึงเว้ยเมย์โกรธมันมากเลยเมย์เกลียดมันมากเลยทุกคนมันยังแกล้งเมย์อยู่เมย์เคยทะเลาะกับมันจนเมย์ร้องไห้อะปัจจุบันก็กลายเป็นเพื่อนสนิทของเมย์นะคะซึ่งก็คือโฟร์นั่นเองค่ะที่มาออกคลิปเมย์บ่อยๆนะคือเราก็รักกันแล้วปัจจุบันตอนนั้นมันคงเด็กอะมันก็ไม่รู้อะไรใช่ปะเราก็เป็นคนที่ให้อภัยคนง่ายมากนะคะตอนนั้นนะคะก็ไม่ค่อยมีอะไรมากจนกระทั่งเมย์จบม.3 เนาะเมย์ก็จะเข้าม.4 นะเพื่อนๆหลายๆคนอะก็ออกไปสอบที่โรงเรียนอื่นกันนะคะเพื่อที่จะย้ายโรงเรียนเนาะมันเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนชีวิตของเมย์มากๆเลยมันเป็นจุดที่แบบทรมานที่สุดในชีวิตเมย์ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะคะเมย์ไปสอบที่โรงเรียนรัฐบาลแห่งหนึ่งนะคะแล้วเมย์ดันติดเว้ยซึ่งจริงๆอะเมย์ไม่อยากสอบเลยแบบไม่เอาไม่เอาไม่เอาหนูอยากอยู่กับเพื่อนต่อใช่ไหมมีคนไปสมัครสอบอะประมาณ300คนเลยอะแล้วเมย์ดันติด1ใน10อะทั้งนั้นที่เมย์อะดิ่งขอไข่ทุกข้อเลยนะไม่ได้อ่านโจทย์สักข้อเลยอะเมย์ก็งงมากเขาตรวจข้อสอบผิดหรือเปล่าวะแล้วเมย์ก็ดันติดเฉยอะมีอาจารย์อะมาทาบทามเราอะไปเข้าชมรมการแสดงของโรงเรียนนี้นะซึ่งเราก็เข้าไปแบบไม่รู้อะไรเพราะเขามาชวนใช่ไหมเราก็คิดว่ามันอาจจะเป็นการได้แบบลองทำสิ่งใหม่ๆได้ก้าวออกจาก comfort zone อะไรงี้เราก็เลยเข้าไปใช่ป่ะเราก็ไม่ได้คิดอะไรเลยอะแล้วคือแบบจะให้เราไปปฏิเสธอะไรเงี้ยมันก็แบบคือเราเป็นคนปฏิเสธคนไม่เป็นเว้ยประกอบกับการที่เมย์เป็นคนที่เงียบๆดูภายนอกอาจจะไม่ได้ดู friendly นะคะก็อาจจะดูหยิ่งอะไรเงี้ยเลยทำให้มีคนไม่ชอบเมย์เยอะมากๆเลยบางคนก็คือไม่ชอบเมย์ตั้งแต่ยังไม่เจอหน้าคือเวลาที่เราเดินผ่านใครก็ตามใช่ป่ะส่วนใหญ่อาจจะเป็นรุ่นพี่กับรุ่นเดียวกันนะคะเขาจะมองเราแบบจิกอะคือเราก็ไม่เข้าใจว่าจิกเราทำไม เมย์ไม่เคยเรียนโรงเรียนรัฐมาก่อนนะคะแล้วก็ไม่เคยมีเพื่อนที่อยู่โรงเรียนรัฐมาก่อนเราไม่รู้ว่าแบบข้างในมันจะเป็นขนาดเนี้ยตอนแรกเราเข้าไปด้วยความคิดที่แบบมันก็คงจะเหมือนโรงเรียนทั่วๆไปใช่ปะก็ตื่นเต้นอะไรเงี้ยที่ได้เข้าโรงเรียนใหม่นะคะแต่สุดท้ายก็คือโดนคนไม่ชอบเยอะมากๆเลยนะคะแล้วทุกคนในโรงเรียนอะก็คือนินทาเรากันหมดเลยอะซึ่งเมย์ไม่ชอบแบบความรู้สึกแบบนั้นเลยอะคือทำไมเราจะต้องเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันทำให้เรารู้สึกแย่ทุกวันอะมันก็เลยทำให้เมย์แบบไม่อยากไปโรงเรียนจากตอนแรกใช่ไหมตอนที่อยู่มัธยมอะเราก็เป็นแค่เด็กคนนึงธรรมดาธรรมดาเลยอะแต่พอเราไปอยู่ที่โรงเรียนนั้นอะเราก็แบบโดนคนเกลียดโดนคนนินทาอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตเลยอะมันทำให้เรารู้สึกดาวมากๆเลยนะคะแล้วก็เกิดความรู้สึกที่ไม่อยากจะไปโรงเรียนค่ะตอนนั้นคือเมย์แบบร้องไห้ทุกวันเลยนะแล้วเมย์ก็อยากลาออกมากๆเลยแต่ว่าทนนะคะเพราะว่ากลัวป๊ามาเขาจะแบบรู้สึกแย่หรือเปล่าที่เราแบบอุตส่าห์สอบติดอะไรเงี้ยแล้วเข้าไปแล้วอยู่ก็ออกอะไรเงี้ยเราก็ไม่กล้าเล่าให้เขาฟังนะว่าเราเจออะไรบ้างอะจนเมย์ทนเรียนไปประมาณเดือน2เดือนนะคะเมย์ก็เริ่มไม่ไหวแล้วอะคือถ้าเมย์ยังอยู่ที่เนี่ยเมย์อาจจะฆ่าตัวตายหรือเป็นบ้าตายก่อนที่จะเรียนจบก็ได้อะสุดท้ายก็เลยบอกป๊ามาว่าหนูขอออกนะแบบหนูไม่ไหวแล้วอะปีต่อมานะคะเราก็ไปเข้าม.4 อีกที่หนึ่งนะคะก็คือเรียกว่าซิลนั่นแหละเป็นโรงเรียนหญิงล้วนนะคะมีแต่ผู้หญิงอย่างเดียวเลยซึ่งตอนแรกนะคะที่ไปโรงเรียนหญิงล้วนใช่ปะเดือน2เดือนแรกมันดีมากนะมันโอเคมากนะทุกคนก็แบบ nice กันอะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะมีแต่เด็กที่เข้ามาใหม่เนาะมันก็เหมือนเป็นเวลาที่จะต้องทำความรู้จักกันและกันก็เลยแบบยังไม่เกิดเรื่องที่เมย์รู้สึกแบบอยากลาออกเอ้ยทำไมอยากลาออกตลอดเวลาเลยเนี่ยแต่พอเริ่มอยู่ไปสักพักนะคะมันเริ่มมีคนในห้องไม่ชอบเราอีกแล้วคือเหมือนตอนนั้นเพื่อนๆก็เริ่มเป็นกลุ่มเป็นแก๊งกันอะไรเงี้ยด้วยความที่เราเป็นคนเงียบๆใช่ปะไม่ค่อยสุงสิงกับใครก็เลยทำให้เราเหมือนแบบเป็นแกะดำปะอันนี้ที่เมย์เคยเจอมานะมันแปลกมากเว้ยสำหรับเมย์นะการที่แบบว่าจะเป็นเพื่อนกันอะเราจะต้องนินทาคนอื่นให้ฟังเว้ยเข้าใจปะแล้วมันก็จะแบบเป็นเพื่อนกันได้ซึ่งเมย์รู้สึกว่าเฮ้ยมันมี topic อีกตั้งหลาย topic อะที่สามารถเป็นเพื่อนกันได้เว้ยไม่ต้องนินทาคนอื่นบางคนใช่ปะอยู่กลุ่มเดียวกันนะมานินทาคนนั้นในกลุ่มอะให้เมย์ฟังแล้วก็เป็นนินทาเมย์ให้คนนั้นในกลุ่มฟังซึ่งมันแบบ อะคืออะไรอะงงเมย์ก็เลยรู้สึกแบบไม่อยากจะอยู่กลุ่มนั้นแล้วอะเมย์ก็เลยแบบค่อยๆถอยออกมานะคะมันก็เลยถึงจุด peak มากๆเลยนะคะที่แบบทั้งห้องเริ่มไม่ชอบเราแล้วอะคือไม่รู้มันไปคุยอะไรกันนะแต่แบบอยู่ๆทั้งห้องก็ไม่ชอบเราเว้ยมันจะมี2คนในห้องที่โดนแกล้งนะคะก็คือเมย์กับเพื่อนอีกคนนึงที่ชื่อว่าฟ้านะคะคือฟ้าเขาจะเป็นแบบเด็กที่เรียนที่นี่อยู่แล้วใช่ปะไม่ได้แบบเพิ่งเข้าม.4 นะเขาเป็นเด็กที่ค่อนข้างเนิร์ดนิดนึงอะก็เลยทำให้เพื่อนๆไม่ชอบเขาช่วงนั้นเพื่อนๆก็แกล้งฟ้ากันหนักมากๆนะคะจนฟ้าไม่มาโรงเรียนเลยอะแล้วพอฟ้าไม่มาใช่ปะรายต่อไปที่จะโดนแกล้งก็คือเมย์นั่นเองค่ะเพื่อนแบบไม่คุยด้วยบ้างอะไรเงี้ยแล้วเมย์ก็ทนมาเรื่อยๆนะคะเพราะเมย์ไม่อยากลาออกแล้วอะคือมันก็เป็นหลายรอบแล้วอะที่เราต้องลาออกจากโรงเรียนเพราะเรื่องเดิมๆอะมันอาจจะผิดที่เราหรือเปล่าเมย์ก็เริ่มคิดแล้วว่าแบบเฮ้ยหรือว่าเราจะต้องแบบพยายามปรับตัวอยู่ให้ได้นะคะไม่งั้นเราก็ต้องแบบเปลี่ยนโรงเรียนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนกระทั่งมีวันหนึ่งนะคะเมย์ไปโรงเรียนปกติเลยแบบเดินไปที่ห้องเรียนแต่สิ่งที่ไม่ปกติก็คือโต๊ะเรียนเมย์หายค่ะคือโต๊ะเรียนเมย์หายไปไหนไม่รู้เว้ยแล้วเมย์ก็แบบต้องออกไปตามหาโต๊ะเรียนตัวเองอะเข้าใจว่าคืออยู่ๆโต๊ะเรียนมันจะหายมันก็แปลกๆปะจนเมย์ไปเจอโต๊ะเรียนเมย์อยู่นอกอาคารเว้ยคือเพื่อนอะเขาก็เหมือนแบบเอาโต๊ะเมย์ไป ไว้ข้างนอกเว้ยซึ่งเมย์ก็แบบงงมากว่าทำทำไมไม่หนักหรอแต่ว่าคนที่หนักอะคือเมย์ที่ต้องแบกกลับมาคนเดียวแล้วก็ต้องนั่งแบกโต๊ะเรียนใช่ป่ะแบบกลับห้องมาคนเดียวไม่งั้นก็เรียนไม่ได้อะเสียใจมากๆเลยตอนนั้นคืออยากจะร้องไห้นะแต่ก็ไม่ได้อยากจะแบบร้องออกมาคือเราไม่อยากให้เขารู้สึกว่าแบบเขาชนะทำให้เราเสียใจได้อะไรเงี้ยเราก็พยายามทำตัวแข็งแกร่งไว้อีกวันหนึ่งเมย์ก็เลยแบบไม่ไปโรงเรียนแล้วเมย์ก็เลยขอลาออกเลยค่ะตอนนั้นเมย์ก็เลยเริ่มมีความคิดที่อยากจะสอบเทียบแทนการเรียนต่อมัธยมปลายนะคะเพราะเมย์ไม่ไหวแล้วอะความรู้สึกเมย์แบบมันรู้สึกแย่มากๆเลยอะเฮ้ยทำไมเพื่อนไม่มีความจริงใจต่อกันเลยอะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเกลียดเราพูดเลยนะว่าเราไม่เคยนินทาใครเลยทุกคนจะว่าว่าเมย์โลกสวยหรือว่าอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อะไรก็ได้นะคะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเมย์มองว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำอะเมย์ก็เลยไปขอป้ามาอีกครั้งนะคะว่าเมย์ขอลาออกแล้วเมย์ก็เลยเอาแบบว่าเมย์จะทำยังไงต่อแบบการสอบเทียบมันคืออะไรก็อธิบายให้เขาฟังใช่ไหมแต่เขาก็ไม่รู้นะว่าเมย์โดนอะไรมาบ้างใช่ปะสุดท้ายเขาก็โอเคให้เราออกแล้วเราก็สามารถได้วุฒิจบม.6 ภายในไม่กี่เดือนเลยนะคะก็ไม่ต้องแบบเรียนต่อด้วยแล้วเราก็ชีวิต happy ขึ้นเยอะเลยจากที่ต้องเครียดทุกวันแบบในการไปโรงเรียนอะไรเงี้ยอันนี้คือเมย์ไม่ได้อยากจะมาสนับสนุนให้ใครออกมาสอบเทียบนะคะเพราะหลังจากคลิปนั้นใช่ป่ะที่เมย์ลงไปแล้วเมย์บอกว่าเมย์สอบเทียบ GED นะคะคือมีน้องหลายคนมากนะคะที่ inbox direct มาหาเมย์นะคะว่าหนูอยากลาออกคือเมย์ไม่ได้จะสนับสนุนให้ทุกคนอะต้องมาลาออกเหมือนเมย์นะคือถ้าชีวิตในโรงเรียนมัน happy อะแล้วก็มีเพื่อนที่ดีๆอะก็คืออยู่ไปเถอะมันก็คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือมัธยมปลายใช่ป่ะแต่เมย์ไม่เคยมีช่วงเวลานั้นเลยอะเมย์ก็ไม่รู้หรอกมันก็อาจจะจริงก็ได้นะแล้วพอหลังจากที่เราสอบเทียบนะคะแล้วตอนหลังนะคะเราก็มารู้นะคะว่าเพื่อนที่ชื่อฟ้าเขาลาออกแล้วเหมือนกันที่เขาโดนแกล้งเหมือนเมย์เขาอยู่ไม่ได้จนเขาลาออกคือเราไม่มี contact ฟ้านะเราไม่ได้เป็นเพื่อนแบบสนิทกันใช่ป่ะแต่ฟ้าก็แบบ direct message มาหาเมย์บน IG ใช่ป่ะแล้วเมย์ก็คุยกันก็คือรู้ว่าเหมือนจะไปสอบเทียบเหมือนกันเมย์ก็ดีใจด้วยนะคะที่แบบออกมาดีแหละ เพราะว่าเมย์เข้าใจความรู้สึกของเขานะเพราะเมย์ก็โดนเหมือนเขาอะก็อยากจะให้แบบฟังเรื่องราวของเมย์นะอาจจะเลือนๆบ้างนะคะแต่ว่าก็อยากจะเตือนใจหลายๆคนนะคะที่อาจจะเป็นคนที่บูลลี่คนอื่นโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้เมย์ก็ดีใจมากๆเลยนะคะที่เพื่อนคนที่ชื่อฟ้าเขา direct มาหาเมย์แบบมาคุยกับเมย์ใช่ป่ะเอ้ยเมย์ก็แบบเป็นห่วงเขาว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเราเข้าใจความรู้สึกเขาไงเราเป็นแบบหัวอกเดียวกันเราก็รู้ว่าเฮ้ยมันรู้สึกแย่ขนาดไหนอะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็คือจุดที่พีคมากๆเลยเพื่อนทุกคนที่แกล้งเมย์นะคะเขาก็ส่งข้อความมาขอโทษเมย์กันหมดเลยนะคะซึ่งเมย์จะบอกว่าเมย์ก็ตอบนะคะแล้วเมย์ก็ไม่ได้โกรธอะไรพวกเขาเลยนั่นแหละก็คือเหตุการณ์ที่เมย์โดนบูลลี่มาตลอดเลยนะคะช่วงมัธยมเมย์ก็รู้สึกแบบดีมากๆเลยที่ตัวเองอะเลือกที่จะออกมาสอบเทียบนะคะแล้วก็แบบไม่เข้าไปอยู่ในสังคมแบบนั้นแล้วอะใครที่ไม่โดนกับตัวคือจะไม่เข้าใจหรอกว่าเมย์รู้สึกยังไงทุกวันนี้ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์โดนด่าต่างๆนานาทั้งแบบออนไลน์ใช่ปะออนไลน์ก็เป็นอีกหนึ่งประเภทของการบูลลี่นะคะหรือที่เขาเรียกกันว่า cyberbullying นะคะเจอกันเยอะมากๆนะคะรวมถึงเมย์ด้วยคนที่เขาพิมพ์ด่ากันบนออนไลน์อ่ะมันจะมีความกล้ามากกว่าการที่เราเจอหน้ากันจริงๆอ่ะคือเราจะพิมพ์ด่าใครก็ได้ที่ไม่รู้จักอยู่ๆก็แบบหมั่นไส้ แล้วก็ด่ากันอะไรเงี้ยคุณมีแบบจิตสำนึกพอไหมที่จะไม่ทำคือควรจะระงับอารมณ์ตัวเองให้ได้อะไม่ชอบเขาก็ควรเก็บไว้คนเดียวเว้ยไม่ใช่มาแบบด่าทอบนออนไลน์มันทำให้รู้เลยว่าคุณอะเติบโตมาแบบไหนอะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเมย์ว่าทุกวันนี้ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์ไหนก็ตามนะคะที่เมย์โดนด่าบนออนไลน์หรือว่าอะไรก็ตามเมย์ก็รู้สึกโอเคกับมันมากขึ้นนะคะเมย์มีวิธีที่จะจัดการกับมันมากขึ้นนะคะเราก็อย่าไปรับฟังอะไรแคร์เขามากเลยเพราะคนที่เขามาด่าเราอะไม่มีใครเขาแคร์เราสักคนเว้ยซึ่งทุกวันนี้เมย์ก็ยังเห็นว่าการบูลลี่หน้าตารูปร่างคนอื่นอะเป็นเรื่องปกติอยู่เลยอย่างเช่นเมื่อวานใช่ป่ะเมย์เข้าไปเล่นใน TikTok ใช่ป่ะแล้วเมย์ก็ไปเจอน้องคนหนึ่งอะเขาก็อัด TikTok ซึ่งหน้าตาของน้องเขาอะอาจจะไม่ได้เป็นหน้าตาที่คนส่วนใหญ่อะชอบเขาก็โดนคำวิจารณ์ต่างๆนานาเยอะแยะเลยในคอมเมนต์นะคะเมย์ก็แบบเฮ้ยอ่านแล้วเมย์รู้สึกแบบแย่แทนอะขนาดเมย์ไม่ใช่ตัวน้องเขาเองอะเมย์ยังรู้สึกแย่น้องเขาว่าแบบเด็กกว่าเมย์อีกอะเขาจะรู้สึกยังไงอะคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ทุกคนทุกคนเขาก็อยากเกิดมาสวยอยากเกิดมาหน้าตาดีกันหมดใช่ปะถ้าคุณเกิดมาสวยอะก็ควรทำจิตใจตัวเองให้สวยด้วยเว้ยไม่ควรจะไปล้อเลียนปมด้อยของคนอื่นเลยนะคะเมย์ก็อยากบอกทุกคนจริงๆนะว่าการที่เราแบบคอมเมนต์อะไรไปบนโซเชียลนะคะโดยที่เราอาจจะไม่ได้คิดว่ามันเป็นการบูลลี่นะคะแต่ว่าฝ่ายที่ได้รับสารนั้นอ่ะเขารู้สึกแย่มันก็ถือว่าเป็นการบูลลี่แล้วนะเรื่องทุกอย่างอ่ะมันเป็นบทเรียนชีวิตเมย์จริงๆนะทำให้เมย์ได้เข้าใจคนหลายรูปแบบมากขึ้นนะเราทุกคนไม่ได้เกิดมาในครอบครัวเหมือนกันไม่ได้ถูกสอนมาเหมือนกันแล้วก็ไม่ได้มีความคิดการเลี้ยงดูที่เหมือนกันมันก็ทำให้มีคนหลายประเภทมากๆเลยนะคะในสังคมไทยอยู่ที่ว่าเราจะพาตัวเองอะไปอยู่ในสังคมแบบไหนมากกว่าแต่ทุกวันนี้เมย์รู้สึกว่าเมย์พัฒนาดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะจากที่เมื่อก่อนอะการคุยกับคนอื่นอะเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆเลยนะคะยิ่งกว่าดูหนังผีอีกอะมันทำให้เมย์แบบเริ่มกล้าคุยกับคนอื่นมากขึ้นนะคะอย่างเวลาแฟนคลับมาทักมาขอถ่ายรูปเมย์ก็คุยเล่นกับเขาบ้างอะไรเงี้ยเมย์ไม่ได้หยิ่งนะทุกคนบางทีเมย์อาจจะยังรู้สึกแบบเขินๆอายๆอยู่บ้างเมย์ต้องขอบคุณการทำ YouTube จริงๆนะที่ทำให้เมย์สามารถก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเองได้แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะคะแล้วก็เรียนรู้ที่จะดีลกับเหตุการณ์ต่างๆได้ดีขึ้นเยอะเลยและนี่ก็คือการเล่าประสบการณ์การโดนบูลลี่ของเมย์นะคะมาตลอดช่วงอายุของเมย์นะคะไม่อยากจะให้ใครโดนกระทำแบบเมย์นะคะแล้วก็ไม่อยากให้ใครไปกระทำแบบนี้กับใครนะอยากให้แบบสังคมไทยเราน่าอยู่มากขึ้นนะคะจากที่เห็นว่าก็จะมีข่าวต่างๆนานาเลยนะว่ามีคนฆ่าตัวตายเพราะการบูลลี่เมย์ก็ไม่อยากจะเห็นข่าวแบบนี้อีกอะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกด like กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะกิ้งกิ้งบ๊ายบาย